สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราซื้อก็จะพาเด็กๆมาทำงานในส่วนที่เหลือผ่านคลิปนะคะ ของบทที่ 9 และบทที่ 10 นะคะ ในบทที่ 9 เลยวันนี้เราจะเริ่มจากบทที่ 9 ค่ะ นะคะ บทที่ 9 ภาษาจีนเรียกว่าตี้จิ๋วเคอเด็กๆก็จดตามเราซื้อเลยนะคะ ตี้จิ๋วเคอบทที่ 9 และตามด้วยข้างล่างนะคะก็จะเป็นชื่อเรื่องนะคะ我爱吃面条我爱吃面条คือฉันชอบกินบะหมี่นะคะ วันนี้เราก็จะไปต่อในส่วนของ เดี๋ยวเปิดไปหน้าคำศัพท์ท้ายบทของบทที่ 9 ดูสิคะเด็กๆคำศัพท์ท้ายบทอยู่ตรงไหนเอ่ยอยู่หน้าที่ 73 นะคะ เด็กๆดูหน้า 73 หน่อยเร็ว เปิดมาหน้า 73 ค่ะ มาดูคำแรกกันนะคะ เด็กๆก็จดตามเหล่าซื้อเลยนะคะ มีคำว่าอะไรบ้าง คำที่หนึ่งค่ะ吃กิน吃一吃吃แปลว่ากิน ต่อไปนะคะ面条โมเยี่ยนเมี่ยนเธอเหยียวเถียว面条แปลว่าบะหมี่ค่ะ ต่อไปอ้ายอ้ายแปลว่ารักหรือชอบนะคะ ต่อไปค่ะหมี่ฟ่านโมอีหมี่โฟอ่านฟ่านหมี่ฟ่านแปลว่าข้าวสวยนะคะ ต่อไปค่ะ เฮอเฮอเออเฮอเฮอแปลว่า ดื่มนะคะ ต่อไป水ซือเหวย水水แปลว่าน้ำค่ะ ต่อไปค่ะเด็กๆข้างล่างนะคะ มาดูคำว่านิ้วหน่ายเนอหยิวเหนียวเนอไอหน่ายนิ้วหน่ายแปลว่านมวัวหรือนมนะคะ ถัดมาจะเป็นคำว่าขอบคุณค่ะเช่เช่ซีเย่เช่ซีเย่เช่เช่เช่ขอบคุณค่ะ ถัดมาด้านหลังนะคะก็จะเป็นคำว่าปูเคอฉีไม่ต้องเกรงใจโป้อูปูเคอเออเคอชีฉีปูเคอฉีไม่ต้องเกรงใจค่ะ ต่อมาผิงกัวคำสุดท้ายนะคะโพหญิงผิงเกอหัวกัวนะคะผิงกัวแปลว่าแอปเปิ้ลค่ะ ผิงกัวแปลว่าแอปเปิลนะคะให้เด็กๆจดให้เสร็จให้เรียบร้อยด้วยนะคะ ทุกอย่างนะคะในบทที่ 9 และบทที่ 10 รวมทั้งเนื้อหาและแบบฝึกหัดต้องส่งนะคะ ทั้งเล่มนะคะ ส่งคืนมาให้เราซื้อตอนวันส่งงานนะคะ อันนี้ให้เด็กๆกดนะคะหยุด ในขณะที่เราทำไม่ทันเราเขียนไม่ทันเราก็กดหยุดค้างไว้นะคะ แล้วก็จดบันทึกให้เรียบร้อยด้วย โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ เราไปดูในเนื้อหากันค่ะ เด็กๆมาดูในเนื้อหาต่อเลยนะคะ เนื้อหาต่อก็คืออยู่ในหน้าเท่าไหร่เอ่ย เนื้อหาอยู่ในหน้าที่ 66 นะคะ 66 เด็กๆมาดู66 66 ค่ะ เขาบอกว่า你们喝水吗你们喝水吗แปลว่าอะไรคะ你们喝水吗แปลว่า เธอดื่มน้ำไหม你们喝水吗เธอ พวกเธอนะคะ พวกเธอดื่ม喝คือดื่มนะคะ水คือน้ำ พวกเธอดื่มน้ำไหม มาคือไหม นี่บอกว่า我不喝水我不喝水แปลว่าอะไรเอ่ย我คือฉันปู้คือไม่ค่ะ ไม่喝ก็คือไม่ดื่ม ไม่ดื่ม水คือน้ำ ไม่ดื่มน้ำนะคะ我喝牛奶我คือฉันนะ ฉัน喝ฉันดื่มนะคะ ดื่ม牛奶ก็คือฉันดื่มนม โอเคค่ะ มาฝั่งนี้นะคะ มีการสนทนาเกิดขึ้น เขาบอกว่า你爱吃面条吗你爱吃面条吗你爱吃面条吗แปลว่า เธอชอบกินบะหมี่ไหม อ้ายคือชอบหรือรักใช่ไหมคะ อ้าย ชื่อคือกิน เมี่ยนเถียวคืออะไรคะ บะหมี่นั่นเองนะคะ เมี่ยนเถียวบะหมี่เธอชอบกินบะหมี่ไหมนะคะคำที่เราซื้อวงคือคำว่าไหมนั่นเองนะคะคำไหนที่เคยเรียนไปแล้วก็จะไม่เขียนเพิ่มเติมให้นะคะ ต่อไปเรามาดูซิหมาลีอ้าวตอบว่า我爱吃面条หมาลีอ้าวบอกว่าฉันอ้ายค่ะฉันชอบ ชื่อคือกิน ฉันชอบกิน บะหมี่ฉันชอบกินบะหมี่โอเคค่ะ ทีนี้มาส่วนของประโยคของดื่มน้ำนะคะ เมื่อกี้ยังไม่จบเลยนะคะ อีกคนหนึ่งถ้านักเรียนจดไม่ทันนะคะ นักเรียนก็กดหยุดไว้ อีกคนนึงตอบเมื่อกี้นะคะนีนี่บอกว่านีนี่ปู้เฮอสุยนีนี่เฮอหนิวหน่ายนีนี่จะดื่มนมนะคะ แต่นะคะอีกคนนึงเขาบอกว่า我喝水谢谢ฉัน喝水คือ喝คือดื่มนะคะ喝คือดื่ม เห็นไม่ชัดใช่ไหมเดี๋ยวเราซื้อขอเปลี่ยนสีก่อนละกันนะคะ 喝คือ ดื่ม 水คือ น้ำนะคะ ดื่มน้ำ谢谢คือ ขอบคุณ谢谢คือขอบคุณนะคะ ขอบคุณ โอเคค่ะ จดทันไหมเอ่ย ดูซิ ประโยคแรกนะคะ เมื่อกี้ อยู่ตรงนั้นเลย ประโยคแรกบอกว่า你喝水吗เธอดื่มน้ำ你们喝水吗พวกเธอดื่มน้ำไหม ใช้คำว่า你们แสดงว่ามีสองคนขึ้นไปนะคะ อีกคนนึงตอบว่า我不喝水ฉันไม่ดื่มน้ำ我喝牛奶ฉันดื่มนม อีกคนนึงบอกว่า我喝水谢谢ฉันดื่มน้ำค่ะ ขอบคุณนะคะ มาฝั่งนี้ การสนทนานะคะ เขาถามว่า你爱吃面条吗เธอชอบดื่มเธอชอบกินบะหมี่ไหมนะคะมาริอาบอกว่า我爱吃面条ฉันชอบกินบะหมี่ค่ะ โอเคนะคะ ดูนะคะ แล้วก็เด็กๆก็ไม่ทันก็กดหยุดพลางๆนะคะ กดหยุดไว้ โอเค ต่อไปค่ะ มาดูหน้าที่六十七นะคะ70 67นะคะ六十七67ค่ะ เขาบอกว่า นี่ถามว่าป้าป่ามาหมา你们吃苹果吗ป้าป่าคือ คุณพ่อ มาหมาคือ คุณแม่ คุณพ่อคุณแม่你们ก็คือทั้งสองคนนั่นแหละค่ะ พูดถึงพ่อกับแม่ค่ะ ชื่อผิงกัวมากิน ผลละกินผิงกัวนะคะแอปเปิลไหม กินแอปเปิลไหม นะคะ แม่บอกว่า吃谢谢แม่บอกว่ากิน พ่อกับแม่บอกว่ากินนะคะ吃แปลว่ากิน谢谢คือขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับ โอเคค่ะนะคะ เรียบร้อย เด็กๆจดบันทึกลงในหนังสือของตัวเองเลยค่ะ ไม่ทันยังไงกดหยุดไว้นะคะ ต่อไปค่ะ เด็กๆเปิดหนังสือมาที่หน้าเท่าไหร่คะ หน้าถัดไปเลย68 68ค่ะ เรามาเข้าในส่วนของเนื้อหาแล้วนะคะ เรามาดูทีละวรรคค่ะ泰国人吃面条吗泰国人ตัวนี้คำศัพท์ใหม่เลยค่ะ ก็คือคนไทยนะคะ泰国人คือคนไทย吃กินค่ะ กินอะไรคะเมี่ยนเถียว บะหมี่ คนไทยกินบะหมี่มาคือไหม คนไทยกินบะหมี่ไหม ต่อไปนะคะ เสี่ยวยาถามมาริอ้าว มาริอ้าวบอกว่า泰国人吃面条泰国人คือคนไทย ชื่อ กิน เมี่ยนเถียวคือบะหมี่泰国人吃面条นะคะ คนไทยกินบะหมี่นะคะ โอเค ต่อไปค่ะ เสี่ยวยาบอกว่า你爱吃面条吗爱คือชอบนะ เสี่ยวยาถามมาริอาว่าชอบกิน ชื่อคือ กิน เมี่ยนเถียวคือ บะหมี่นะคะ ชอบกินบะหมี่ไหม มาริอ้าวบอกว่า我爱吃ฉัน ชอบ กินนะคะ我爱吃คือฉันชอบ กิน โอเค ต่อไปค่ะ เสี่ยวยาบอกว่า我不爱吃不คือไม่ค่ะ ปูก็คือปู้นั่นเอง ไม่อ้ายค่ะ ไม่อ้ายคือไม่ชอบนะคะ ปูอ้ายชื่อไม่ชอบ กิน我爱吃米饭我爱吃米饭ฉันชอบอะไรคะอ้ายก็คือชอบนะ ฉันชอบ กิน ข้าวสวย ฉันชอบกินข้าวนั่นเอง โอเคค่ะ ต่อไป นะคะ เรียบร้อย จดไม่ทันเด็กๆ ก็กดหยุดไว้นะคะ ต่อไปมาดูประโยคที่แม่นะคะ มาดูประโยคที่แม่คุยกับใครเอ่ย นี่นี่ค่ะ แม่คุยกับนี่นี่ว่ายังไง แม่คุยกับนี่นี่ว่านี่นี่你喝水吗นะคะ แม่เรียกนี่นี่ แล้วถามว่า你喝水吗喝คือ ดื่ม 水คือ น้ำ เธอดื่มน้ำไหม มาคือไหม ต่อไปนะคะนี่นี่บอกว่าปู้เฮอปู้เฮอไม่ดื่มนะคะ ปู้คือไม่เฮอคือดื่ม ไม่ดื่ม ไม่ดื่มสุยไม่ดื่มน้ำ我喝牛奶ฉัน ดื่มนมนะคะ ฉันดื่มนม โอเคค่ะ แล้วทีนี้มามาบอกว่าตาลหนีเฮอสมอแม่ก็ถามตาลต่อนะคะว่าตาลคนนี้ชื่อตาลนะคะ คนที่แม่ถามด้วยค่ะ ชื่อตาลเป็นชื่อคนนะคะ ตาลหนีเฮอสุยมา你喝什么นะคะ你喝什么喝แปลว่า ดื่มนะคะ什么แปลว่า อะไร ตาลเธอดื่มอะไร ตาลบอกว่า我喝水ฉันดื่ม我คือฉันนะคะ喝คือดื่มสุยคือน้ำฉันดื่มน้ำเชี่ยเชี่ยคือขอบคุณค่ะต่อเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ แล้วต่อไปค่ะมามาบอกว่า不客气ไม่เป็นไรนะคะ不客气不客气不客气คือไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร ตาลบอกว่านี่บอกว่าตาลหนีปูอ้ายเฮอหนิวไหนมาไปถามเพื่อนนะคะ ตาลไปถามเพื่อนว่านี่ไปถามตาลว่าตาลหนีปูอ้ายเฮอหนิวไหนมาเธอปูอ้ายคือไม่ชอบนะคะ ไม่ชอบดื่มเฮอคือดื่มนิ้วหน่ายคือนมเธอไม่ชอบดื่มนมหรอ ตาลบอกว่า我不爱喝牛奶ฉัน不爱คือไม่ชอบ喝牛奶คือไม่ชอบดื่มนมนั่นแหละค่ะไม่ชอบดื่ม牛奶นะคะ ทวนจากประโยคด้านบนโอเคเรียบร้อยค่ะเด็กๆจดไปนะคะจดบันทึกไปเรื่อยๆเลยต่อไปนะคะเราก็จะมาดูในส่วนของหน้า69ค่ะเด็กๆเดี๋ยวเรามาดูเนื้อหานะคะหน้าสุดท้ายของเนื้อหาเรื่องนี้นะคะก็จะอยู่ที่หน้า69เลย โอเคค่ะ หน้า 69 นะคะ 六十九มาดูประโยคแรกกัน 妈妈苹果在哪นี่นี่ถามว่าแม่คะ 苹果คือแอปเปิ้ล แอปเปิ้ล อยู่ไหน 在哪คือ อยู่ ไหนอยู่ที่ไหนนะคะ แม่บอกว่า在那在那คืออยู่ หน้าคือตรงนั้นนะคะ อยู่ ตรงนั้น อาจจะชี้ไปนะคะว่าอยู่ตรงไหน ต่อไปค่ะ นี่นี่บอกว่า นี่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 บอกว่า你们吃苹果吗你们吃苹果吗พวกเธอ你们คือพวกเธอ พวกเธอทำไม พวกเธอ กิน แอปเปิลไหม苹果ก็คือแอปเปิลพวกเธอกินแอป เปิล ไหม เสี่ยวยาบอกว่า เสี่ยวยาบอกว่า吃กินสิ我爱吃苹果ฉัน爱吃ค่ะฉันชอบ กิน กิน苹果กินอะไร กินแอปเปิลนะคะฉันชอบกินแอปเปิล ด้านบนมีค่ะ อ่ะต่อไปนะคะตาลบอกว่า 吃谢谢ตาลก็กินค่ะตาลบอกว่า吃吃แปลว่ากิน谢谢ก็คือขอบคุณกินค่ะ ขอบคุณนะ มาริอ้าว谢谢我不爱吃苹果มาริอ้าวบอกไปว่า ขอบคุณฉันไม่ชอบ กินนะคะ谢谢ก็คือขอบคุณ我不爱不爱ก็คือ ไม่ชอบนะคะ不爱ไม่ชอบ吃คือกินไม่ชอบกินเลยไม่ชอบกิน苹果ไม่ชอบกินแอปเปิ้ล不爱吃苹果ก็คือไม่ชอบกินแอปเปิ้ลต่อไปค่ะเรามาดู นี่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 บอกว่า爸爸妈妈你们吃苹果吗ก็หันไปถามคุณพ่อกับคุณแม่ต่อนะคะว่าคุณพ่อกับคุณแม่ชอบกินแอปเปิ้ลไหม爸爸คือ พ่อ 妈妈คือแม่พ่อคะแม่คะ你们ท่าน你们ก็คือพวกคุณนะคะพวกคุณ吃กินถามพ่อกับแม่ว่ากิน苹果ไหม吃苹果กินแอปเปิลไหมนะคะ苹果คือแอปเปิล โอเคค่ะ ป้าป่ากับมาหมาบอกว่า ชื่อ กินค่ะเซเซขอบคุณนะคะเซเซก็คือขอบคุณ นี่นี่บอกว่า不客气ไม่เป็นไรนะคะ หรือไม่ต้องเกรงใจเลย ไม่เป็นไร หรือไม่ต้องเกรงใจนั่นเอง โอเคนะคะ อันนี้ก็ในส่วนของเนื้อหาของตี้จิ๋วเคอบทที่ 9 เด็กๆ อย่าลืมนะคะเปียวว่างฉีอย่าลืมเขียนลงไปในหนังสือให้หมดเลยนะคะ ทุกตัวตัวไหนที่เคยเรียนผ่านไปแล้วที่เราซื้อไม่เขียนเด็กๆ ก็เปิดย้อนไปดูนะคะ ในหน้าหนังสือได้เลยนะคะ ต่อไปเรามาดูในส่วนของแบบฝึกหัดบ้างดีกว่านะคะ เด็กๆมาดูแบบฝึกหัดบ้างค่ะ เปิดไปที่หน้าเท่าไหร่เอ่ยชีสือหน้า 70 นะคะ โยงเส้นจับคู่ภาพ เรามาดูค่ะ คนแรกชื่ออะไร จำเป็นต้องรู้ชื่อก่อนนะคะ แล้วก็ฟังเราซื้อ ฟัง โยง ส่วนซัวก็ไม่ต้องนะคะ สัวคือการพูดออกมา ก็คือเด็กๆก็ไม่ได้เจอกับเราซื้อนะคะ เด็กๆก็พูดอยู่ที่บ้านละกัน ฟังก่อนนะคะ คนแรกก็คือหมี่ลู่ค่ะ คนแรกชื่อว่าหมี่ลู่นะคะ ต่อไปคนที่สองหมาหลี่อ้าวค่ะ หมาหลี่อ้าว คนที่สามชื่อว่านี่นี่ คนที่สี่ปาตุ้น คนที่ห้าเสี่ยวหยา มาดูว่าใครชอบอะไรนะคะ มาดูว่าใครชอบอะไรกัน แล้วก็โยงไปตรงนั้นเลยนะคะ เดี๋ยวเราซื้อจะให้ตัวอย่าง เอาล่ะ แล้วเด็กๆรู้จักคำศัพท์ด้านล่างหรือยัง A คือ ผิงกัวนะคะ ผิงกัว ผิงกัว B คือหมี่ฟ่าน C คือสุย D คือเมี่ยนเถียว อีคือนิ้ว ไหน เราซื้อจะบอกแล้วนะคะ เด็กๆก็โยงตามเราซื้อเลย ข้อ1ค่ะหมี่ลู่喜欢吃米饭ยกตัวอย่างหนึ่งข้อนะคะหมี่ลู่喜欢吃米饭เราซื้อก็โยงจากหมี่ลู่นะคะไปหาหมี่ฟ่านหมี่ลู่喜欢吃米饭ต่อไปนะคะข้อ2ถึงข้อ5เด็กๆทำเองโดยทิ้งนะคะโดยการฟังจากเราซื้อข้อ2ค่ะหมาหลี่อ้าว喜欢喝水马里奥喜欢喝水ข้อ3ค่ะ妮妮喜欢吃苹果妮妮喜欢吃苹果ต่อไปค่ะป้าตุ้น喜欢吃面条ป้าตุ้น喜欢吃面条สุดท้ายค่ะ小牙喜欢喝牛奶小牙喜欢喝牛奶โอเคนะคะเด็กๆก็ โยงให้เสร็จเรียบร้อยตามที่เราซื้อชี้แจงไปพูดไปต่อไปค่ะมาดูด้านล่างนะคะมาอ่านแล้วโยงเส้นจับคู่นะคะอันนี้เด็กๆก็ต้องอ่านคำศัพท์ด้านล่างค่ะคำแรกมีอะไรบ้างเราซื้อจะอ่านให้ฟังนะคะ คำแรกค่ะหมี่ฟ่านเด็กๆโยงไปหาเลยหมี่ฟ่านคืออะไรนะโยงไปเลยค่ะคำที่สองเฮอ คำที่สองคือเฮอค่ะ เฮอแปลว่าอะไรคะโยงไปเลยค่ะเฮอ เฮอหมายถึงอะไร คำที่สามค่ะ นิ้วหน่าย นิ้วหน่าย คืออะไรคะนิ้วหน่ายเด็กๆก็โยงไปเลยนะคะต่อไปค่ะ เมี่ยนเถียว คำนี้นะคะเขียนข้างล่างละกัน เมี่ยนเถียว เมี่ยนเถียวคืออะไรเอ่ยโยงไปนะคะต่อไปก็จะเป็นผิงกัว ผิงกัว ผิงกัวคืออะไรนะไหนลองโยงไปหาผิงกัวสิคะ แล้วตามด้วย水水คืออะไร จำได้หรือเปล่าตบท้ายด้วยคำว่าชื่อ ชื่อ ชื่อแปลว่าอะไรนะ ชื่อแปลว่าอะไรนะคะตบท้ายด้วยคำว่าชื่อนะคะเด็กๆโยงเส้นจับคู่ให้เหล่าซื้อให้เรียบร้อยด้วยนะคะ เราซื้อจะยกตัวอย่างหนึ่งข้อนะคะ เช่นคำว่า เมี่ยนเถียวเราซื้อก็จะโยง เมี่ยนเถียวนี่คือรูปเมี่ยนเถียวนะคะ โยงมาหาคำศัพท์เมี่ยนเถียวแบบนี้เลย ที่เหลือเด็กๆทำเองเลยนะคะ ทีนี้เราซื้อจะพาไปดูต่อนะคะ กิจกรรมต่อไปเลย คืออะไรเอ่ย กิจกรรมหน้านี้นะคะ ไม่ทำนะคะ เราซื้อยกไปเลย กิจกรรมหน้านี้ทั้งหน้าเลยนะคะ กากบาทไม่ทำนะคะ ไม่ทำ โอเคค่ะ งั้นเปิดหน้าถัดไปเลยค่ะ หน้าถัดไปนะคะ มีใครบ้าง เด็กๆมาดูซิว่าคนในรูปชื่อว่าอะไรบ้าง เราจะต้องเอาตารางนี้ไปเติมในหน้า 73 นะคะ กิจกรรมสุดท้ายว่าใครชอบกินอะไร ที่เขาติ๊กไว้นั่นเอง โอเค มาดูกันค่ะ เดี๋ยวเราซื้อเขียนชื่อให้นะคะ เด็กๆก็เขียนชื่อตั้งไว้เลยค่ะ คนนี้ค่ะชื่อนีนี่คนแรกนะคะ นีนี่ คนที่สองชื่ออะไรเอ่ย ไม่เคอร์ค่ะ จดเลยค่ะ ไม่เคอร์นะคะ คนที่สามค่ะชื่ออะไร ปาตุ้นนะคะ ปาตุ้น และตามด้วยหมี่ลู่ค่ะ หมี่ลู่นะคะ ใครเอ่ย คนสุดท้ายชื่อหมา หลี่อ้าว หมา หลี่อ้าว โอเคนะคะ ดูซินีนี่ชอบอะไรบ้าง นีนี่ชอบหมี่ฟ่าน ผิงกัวนิ้วนาย ไม่เคยชอบ เมี่ยนเถียว ผิงกัวนิ้วหน่าย ปาตุ้นชอบหมี่ฟ่าน เมี่ยนเถียว ผิงกัวนิ้วหน่าย แล้วก็水ชอบทุกอย่างเลยนะคะ หมี่ลู่ชอบหมี่ฟ่านกับผิงกัวแล้วก็水มาริอา喜欢มาริอา喜欢米บะ เมี่ยนเถียว นิ้วหน่ายเหอ水นะคะ แล้วก็น้ำ เราเอาตารางนี้ค่ะ ไปติ๊กไว้นะคะ เขียนชื่อเสร็จแล้วใช่ไหม เด็กๆก็เอาตารางตรงนี้นะคะ มาเขียนชื่อตรงนี้เลยค่ะ แล้วก็ติ๊กให้เราซื้อนะคะ ดูนะ เราซื้อจะกำหนดให้เด็กๆจะต้องใช้ชื่อตามที่เราซื้อกำหนดให้ ไม่งั้นจะข้อมูลจะไม่ตรงกับเราซื้อเด็กๆจะผิดหมดนะคะ คนแรกเด็กๆก็ไปหามาเลยค่ะ จากหน้า 72 เมื่อกี้ หน้า 72 นะคะ คนแรกเราซื้อให้เป็น ปาตุ้นค่ะ เด็กๆก็ไปหาว่าปาตุ้นชอบอะไร เด็กๆก็มาติ๊กไว้นะคะ เมื่อกี้ปาตุ้นชอบอะไรนะ ชอบหมี่ฟ่าน เราซื้อยกตัวอย่างนะคะ หมี่ฟ่าน แล้วก็อะไรอีกคะ เมี่ยนเถียวใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิดนะคะ แล้วก็มีอีกอย่างอื่นนะคะ ปาตุ้นชอบหลายอย่าง เมื่อกี้เราซื้อจำได้ เด็กๆก็ไปหามานะคะ คนที่สองเราซื้อกำหนดให้เป็นนีนี่ เด็กๆไปดูซินีนี่ชอบอะไร เด็กๆไปดูมาแล้วก็ติ๊กให้ตรงช่องนั้นนะคะ มาดูต่อไปค่ะ คนต่อไปคือเราซื้อให้เป็น หมี่ลู่นะคะ เด็กๆดูว่าหมี่ลู่ชอบอะไร เด็กๆดูซิหมี่ลู่ชอบอะไรนะคะ แล้วเด็กๆก็ไปเอามาติ๊กให้เหล่าซือ ต่อไปเหล่าซือจะให้เป็นไมเคอร์นะคะ คนต่อไปคือไมเคอร์ ไมเคอร์ชอบอะไร เด็กๆต้องติ๊กตามที่เหล่าซือเขียนชื่อให้ อย่าไปติ๊กเรียงตามที่หน้า 72 กำหนดนะคะ นั่นเป็นแค่ตารางที่ให้เด็กๆนำมาเลือกเติมแค่นั้นเอง ข้อมูลถ้าไม่ตรงกับเหล่าซือนักเรียนผิดนะคะ ไมเคอร์และคนสุดท้ายเหล่าซือให้เป็นหมาหลี่อ้าวนะคะ โอเค เด็กๆไปเอาข้อมูลมาจากหน้าโน้นเลยค่ะ แล้วก็มาติ๊กตรงนี้ให้เรียบร้อยนะคะ อันนี้คือกิจกรรมสุดท้ายนะคะของบทที่ 9 นั่นเอง เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับบทที่ 9 โอเคค่ะ เด็กๆจดบันทึกให้เสร็จเรียบร้อยนะคะ และเดี๋ยวไปต่อบทที่ 10 กันนะคะ ในคลิปถัดไปนะคะ บทที่ 10 ในคลิปถัดไปเลย ใจเจียนค่ะ